สวัสดีครับ หาอยู่หากินตามวิถีเนาะครับ อ่า นี่นะครับเรามาใส่เบ็ดอีกแล้วนะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงเนาะครับผม ตะวตะวันใกล้ตกดินเนาะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศ อ่า นะครับผม มีเสียงนกเสียงกาฮ้อง อ่า ตามธรรมชาติเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนี่นะครับหม้องที่ผมใส่เบ็ดก็เป็นคลองนี้เนาะครับผม แล้วก็ อ่า ชายป่านู้นเนาะครับพู้นนู่นเนาะครับ จนสุดต้นไม้ต้นพูนเนาะครับ อ่า นะครับผม เดี๋ยวสิพาไป เลาะเบ็ดเนาะครับ ใส่ไว้แล้วล่ะครับ แต่ว่า สิพาไปเบิ่งเนาะครับเนาะว่า อ่า ปลากินเบ็ดหรือว่า อ่า ผมใส่เหยื่ออิหยังจั่งซี้เนาะ บางเที่ย เราใส่ไปแล้วเหยื่อมันก็เบิดเนาะครับ เดี๋ยวสิพาไป เลาะเบ็ดเนาะครับเนาะ กำลัง พลบค่ำเนาะครับ กำลัง สิเข้าประมาณหกโมงแลงแล้วล่ะครับผม นี่ครับย่าง ย่างเลาะไปเบิ่งครับผมครับ บรรยากาศยามมื้อแลง นี่แหละครับ อยู่ชลบุรีเนาะครับผม อันนี้ผมเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีผมก็ มื้ออื่นเป็นวันหยุดนะครับ หยุดเสาร์อาทิตย์มื้อนี้วันศุกร์แลงผมก็มาหาใส่เบ็ดเนาะครับผม นี่แหละครับ อ่า หลังแรก หลังแรกก็ ดีดเนาะครับเนาะ ปลาเข็งน้อยหลายหลายครับผม ปลาเข็งน้อยหลายแรง อ่า ใส่ได้บ่พอห้านาทีสิบนาทีดอกครับผม ปลาเข็งน้อย เอาเบ็ดไปเอาเหยื่อไปกินก่อนนะครับ นี่นะครับเหยื่อที่ผมใส่ก็เป็น นี่เนาะครับผม อ่า นะครับเหยื่อจิ้งหรีดเนาะครับ หรือว่า อ่า หลายๆหม้องเอิ้นว่า อ่า แมงสะดิ้งนะครับ นี่นะครับ แต่ว่า ผมเอิ้นจิ้งหรีดเนาะครับ นี่ครับ นี่ครับผม อ่า นะครับ หลังนี้เบิดเนาะ ตาชั่งก็ อยากมื่นแหน่เดะครับผม หลังนี้นี่ดีดเด้อครับ ปลาเข็งน้อยมันห่าวแรงครับผม ปลาเข็งนี่ นี่ครับ ดีดครับผม นี่เบิดแล้วครับ ไปครับผม นี่ครับปลาเข็งครับผม เห็นบ่ปลาเข็ง นี่ครับ ปลาเข็งหรือปลาอิหยังครับผมกำลังสิมากินเบ็ดนี่เห็นบ่ อยู่นี่ครับ อยู่ใกล้ๆนี่ ดูดูเด้อครับปลาเข็ง ลงไปแล้วครับผม เดี๋ยวย่างไปอีกหลังหนึ่งเนาะไปเบิ่งครับ เดี๋ยวซอยเข้าไปนี่ ปลาเข็งครับผม หลังนี้นี่เดี๋ยวมาแต่ไกล ดีดดงๆอยู่ครับ แต่ก็ น่าจะหลุดแล้วล่ะ นี่ครับ นี่ๆๆครับปลาเข็งกำลังสิกินเบ็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ดุแรงเด้อครับปลาเข็งหลายครับ แป๊บเดียวครับใส่ไว้เหยื่อหล่อน อันนี้ก็นอนเฝ้าเบ็ดอยู่ครับนี่ปลาเข็งนี่ แต่ว่าเบ็ดผมมันเบอร์ใหญ่ เบ็ดผมมันเบอร์ใหญ่แล้วขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาครับผม ปักเหยื่อไปนำเนาะครับผม <coughs> นี่ครับเหยื่อจิ้งหรีดล่ะครับผม ใส่ไปเลยครับผมปลาปลาเข็งครับ ปลาเข็งใหญ่ มากวนเบ็ดครับ ใส่ไปโลดนะครับผม อ่าครับคันกินก็คือกินนะครับคันบ่กินก็เบิดเท่านั้นล่ะครับผมแล้วก็เราก็มาเปลี่ยนใหม่ <coughs> นั่นครับเบิดแล้วครับแป๊บเดียวครับเหยื่อเบิดนี่ ใส่บ่ถึงนาทีเลยครับปลาเข็งมัน สุดยอดเลยเด้อครับ นี่ใส่ไปบ่พอนาทีครับผม ไปแล้วครับ เบ็ดผมมันเบอร์สิบหกเนาะเบอร์สิบหกมันก็เลยใหญ่ ปลาเข็งมันบ่ค่อยอยู่ครับผมส่วนมากผมเน้นเป็น อ่าปลาข่อเนาะครับคันปลาข่อใหญ่นี่มันสิ เอาอยู่นะครับเบ็ดมันสิบ่ง้างนี่ครับใส่เหยื่อก่อน นี่ครับใส่เหยื่อไปเนาะครับผมเราก็ เหลาเบ็ดนะครับยามมื้อแลง <coughs> นะครับ ใส่ อ่าพะนันว่าบ่เกินสิบนาทีครับ นั่งเฝ้าได้เลยนี่หลังนี่ เดี๋ยวก็เบิดอีก อ่านะครับ พู้นครับดิ้นอยู่พู้น บ่รู้ว่าปลานี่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 เอาอีกแล้วครับนี่ มืดๆนี่ครับ สิกินเบ็ดอีกแล้วครับผม นี่เบิ่งเด้อครับเบิ่งเด้อ สิกินเบ็ดหลังนี้อีกแล้วนี่ปลาเข็งโอ้หลายแฮง ได้ เบ็ดหลังน้อยๆก็สิดีอยู่ดอกครับ เบ็ดเบอร์ประมาณ เบอร์หนึ่งเบอร์สองนะครับเบ็ดน้อยๆเนาะ อืมครับเบิดแล้วครับผมได้ยินเสียงจ๊อบเบิดแล้วครับดิ้นน้ำดิ้นไปเบิดแล้วเหยื่อเบิดแล้ว เบิ่งคันนี้ดูครับคันนี้ก็บ่ติด โอ้ยเลยสิหัวสัก ปลาเข็งครับปลาเข็งมัน หลายครับ มันต้องเป็น เอ่อ เบ็ดดวงน้อยกว่านี้เนาะครับเนาะอันนี้ผมใส่เบอร์สิบหก มันก็เลยเอามันบ่อยู่คันเบ็ดดวงน้อยนี่โอ้ พู้นครับดิ้นแล้วครับ พู้นเห็นบ่น้ำแตกจากภาคแล้ว หลุดคือกันครับ เอาไป ไปคันข้างหน้าก่อนนะครับคันเรา มาคาเบิ่งแต่คันข้างหลังอยู่นี่บ่ได้ปลาเนาะครับเนาะเราก็ไปข้างหน้าเรื่อยๆเนาะเปลี่ยนเหยื่อไปเรื่อยๆครับ แต่ว่า หลังๆมาก็ รู้เลยครับเบิดจั่งใดก็เบิดครับผม เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวมาแต่ไกลๆปลาใหญ่มันดิ้นหรือว่าปลาเข็งน้อยมันดิ้นบ่ พาไปเบิ่งหลังนี้ก่อนบ่แม่นพันแล้วหลุดไปแล้วบ่ นี่ครับปลาเข็งใส่นี่หลายแฮงเด้ครับ อันนี้หงายท้องปะงางแล้วครับนี่ติด ผมนั่งกินข้าวอยู่เนาะมันดิ้น หลุดหรือบ่หลุดเนาะครับเนาะเสียบแน่นอยู่เด้ครับ นี่ นี่ครับ ตัวปลาเข็งดึงขึ้นมาโลดครับพี่น้องบ่ต้องย้านขาดนี่ครับ บ่แม่นกินเข้าไปลึกปานหยังบ่นี่ ปลาเข็งหลายครับ ใส่เป็นกินใส่เป็นกินนะครับเปลี่ยนเหยื่อนำบ่ไหวดอกครับผมซ้ำ ซ้ำเอามาเก็บปลาเข็งเนาะนี่ครับใส่ปลาเข็ง กำลัง ป่นแซ่บๆเลยครับรุ่นนี้แต่ว่ามันเป็นปลาผูนะครับนี่ ปลาผู โอ้ยกินเข้าไปลึกครับถึกตามัน กินลึกก็ยังเด้ครับปลาเค็งนี่ คันแม่นตัวน้อยกว่านี้สิเกี่ยวหางเลยครับเอาปลาค่อบัดนี้ เอาปลาเค็งล่อเอาปลาค่อ แต่อันนี้มันตัวใหญ่โพดปลาค่อมันต้องใส่สองสามโลพู้นแหล้วมันค่อยสิมากิน คันแม่น อยู่นำเขื่อนก็คือสิได้อยู่ดอกครับเอาไป เกี่ยวหลังล่อปลาโด เห็นบ่ครับเนาะบรรยากาศ โอ้ รถก็แล่นนะครับผมใส่อยู่ข้างทางแต่มันก็เป็นทุ่งนานะครับ หลับอีกแล้วครับข้างข้างหลังพู้นแต่ว่า สิใส่ไปข้างหน้าเนาะครับเนาะสิใส่ไปเรื่อยๆแล้ว เพราะว่าข้างหน้ามันก็มีห้าสิบกว่าหลังเนาะมื้อนี้ผมเอามาใส่ มันต้อง ไปข้างหน้าเรื่อยๆครับ นี่แหละครับ ตั้งกิริต ให้มันลอยครับ คันบ่ลอยเราก็กดให้มันลอยครับแต่ว่าเราต้องเสียบเบ็ดให้มันแน่นๆเด้ครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ไปครับไปข้างหน้าต่อ พู้นครับบรรยากาศใกล้สิมืดแล้วล่ะ โอเคเนาะครับเนาะเดี๋ยว อ่าผมขอพักก่อนเนาะครับเดี๋ยว คันปลาติดเบ็ดสิถ่ายให้ให้เบิ่งเนาะครับผม